กลุ่มผู้สนับสนุนและกลุ่มต่อต้านพันตำรวจโท Thaksin Shinawatra อดีตนายกรัฐมนตรี เผชิญหน้ากันที่บริเวณอาคารไทยแลนด์พลาซ่าริมถนนฮอลลีวูดบูเลวาร์ดย่าน Thai ทาวน์ในนครลอสแองเจลิส ซึ่งเป็นสถานที่เตรียมจัดงานปราศัยและพบปะชาวชุมชนไทยที่กลุ่มผู้สนับสนุนอดีตนายกรัฐมนตรีจัดขึ้นเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา แม้จะไม่มีเหตุการณ์รุนแรงบานปลายแต่การจัดงานก็ต้องยุติลงหลังพันตำรวจโท Thaksin ยกเลิกการเดินทางไปร่วมงาน โดยสื่อมวลชนท้องถิ่นในนครลอสแองเจลิสรายงานว่าการยกเลิกในครั้งนี้เนื่องมาจากเหตุผลทางด้านความปลอดภัย ตามคำแนะนำของฝ่ายรักษาความปลอดภัย และตำรวจนครลอสแองเจลิส ที่เห็นว่ามีผู้ชุมนุมเผชิญหน้ากันเป็นจำนวนมาก การเดินทางเข้าสหรัฐอเมริกาของอดีตนายกรัฐมนตรีก่อให้เกิดปฏิกิริยาในวงกว้างของกลุ่มชาวไทยทั่วสหรัฐ ที่มีทั้งกลุ่มผู้สนับสนุนและกลุ่มที่คัดค้านการเดินทางเข้าสหรัฐในครั้งนี้ เช่นเดียวกับกลุ่มชาวไทยในกรุงวอชิงตันส่วนหนึ่งที่ออกมาชุมนุมแสดงจุดยืนและยื่นจดหมายเปิดผนึกถึงกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐเพื่อคัดค้านการอนุญาตให้พันตำรวจโท Thaksin เดินทางเข้าสหรัฐ และเรียกร้องให้รัฐบาลสหรัฐยกเลิกวีซ่ารวมทั้งส่งตัวพันตำรวจโท Thaksin กลับประเทศไทยภายใต้สนธิสัญญาการส่งผู้ร้ายข้ามแดนของไทยและสหรัฐ
สินเป็นผู้ต้องหาที่ถูกศาลตัดสิน จะต้องจำจองจำเป็นเวลาสองปี แต่ว่าเขาได้หนีมานะครับ ทีนี้สิ่งที่เราขัดไม่เข้าใจคือว่าเหตุไรอเมริกาถึงได้ให้เขาเข้ามาในประเทศ อเมริกาซึ่งไม่ต้อนรับ criminal ไม่ต้อนรับ terrorist ทำไมถึงได้ปล่อยให้ Thaksin เข้ามา เราก็อยากจะบอกให้ทางรัฐบาลอเมริกัน เข้าใจว่านี่เป็นเรื่อง serious นะฮะ แล้วรัฐบาลอเมริกันจะต้อง respect Thai law นะครับ ศาลตัดสินเรามีสัญญาสัญญา agreement ร่วมกันระหว่างแลกเปลี่ยนผู้ต้องหา เราทำตามสัญญาทำไมสหรัฐถึงไม่ทำตามสัญญา
จริง ๆ แล้วที่เข้ามาได้เนี่ยเข้ามาด้วยเพราะเพราะว่าเหตุอะไร คือเราอยากจะรู้เหตุผลว่าที่ทำไมทางอเมริกันเขาให้ให้คนที่มีปัญหากับเมืองไทย ทั้งๆที่เป็นนักโทษ คือจริง ๆ แล้วว่า Thaksin เนี่ยควรที่ต้องต้องกลับไปรับโทษที่เมืองไทยก่อน แล้วอยู่เคลียร์ตัวเองให้เรียบร้อย ว่าเออ จะทำอะไรต่อก็ทำแต่ว่าในขณะที่อยู่ยังยังยังไม่เคลียร์ตัวเองเงี้ยจะมาเดินอยู่อย่างนี้แล้วทำนี้มันเหมือนกับว่ามันไม่ไม่ไม่โปร่งใสแล้วก็ฉะนั้นถ้าคนมีตังก็ทำอย่างนี้ได้หมดเหรอมันก็ไม่เป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องอยู่แล้ว
แล้วในแง่ของรัฐบาลสหรัฐนะครับที่ที่ที่เขาให้วีซ่า
ตรงนี้ฮะที่พวกผมมากันตรงนี้นี่แหละคือเหตุผลที่ผมอยากจะรู้ว่าทำไมรัฐบาลสหรัฐถึงปล่อยให้คนที่มีปัญหาเข้ามาในประเทศของเขาทั้งๆที่ก่อนหน้านี้เขาเคยพูดอยู่แล้วว่ายังไงถ้า ตรงนี้เขาไม่ให้ Thaksin เข้าถ้ามีปุ๊บเนี่ยคือยังไงเขาจะช่วยเหลือแล้วเขาก็จะจับส่งไปเมืองไทย
ขณะที่โฆษกสถานเอกอัครราชทูตสหรัฐประจำประเทศไทย กระทรวงการต่างประเทศสหรัฐแถลงว่าตามนโยบายแล้วเจ้าหน้าที่สหรัฐจะไม่สามารถนำข้อมูลการขอวีซ่าส่วนบุคคลมาชี้แจงได้ในทุกกรณี และยืนยันว่าการประทับตาวีซ่าเข้าประเทศของทางการสหรัฐในทุกกรณีไม่มีนัยยะเกี่ยวกับกิจการภายในของประเทศไทยเข้ามาเกี่ยวข้อง
I can't talk about the specifics of any one case, but I can say that the issuance of a U S visa does not imply any position on Thailand's internal matters.
Thaksin Shinawatra เดินทางเข้ามาสหรัฐอเมริกาได้อย่างไรสหรัฐอนุมัติวีซ่าได้อย่างไร
ขณะที่พันตำรวจโท Thaksin ชินวัตรให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนไทยในนครลอสแองเจลิสว่าการเดินทางเข้าสหรัฐในครั้งนี้ได้รับอนุญาตอย่างถูกต้อง
กฎ
และยืนยันว่าสนธิสัญญาการส่งผู้ร้ายข้ามแดนไม่สามารถดำเนินการได้เพราะเป็นคดีที่เกี่ยวพันกับการเมือง
สนธิสัญญาในการส่งผู้ร้ายข้ามแดนเนี่ย ทุกประเทศที่เขาเซ็นสัญญาเนี่ยเขายกเว้น เรื่องของคดีการเมือง คดีที่เกี่ยวกับการเมือง คดีของผมเนี่ยเป็นคดีที่ตัดสินโดยศาลอาญา ของผู้ดำรงตำแหน่งโดยนักการเมือง เป็นอันนี้มันก็คือเป็นการเมืองร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วเรื่องที่สองเนี่ย เราเป็นภาคี ร่วมของสหประชาชาติที่จะไม่รับศาลเดียว และเราก็ใช้ศาลเดียวตัดสิน แล้วเราก็เราก็เราก็ไปบอกกับประเทศอื่นที่เขาไม่รับศาลเดียวเหมือนกันว่าให้ให้ดำเนินการด้วยเขาก็รับไม่ได้ แต่ที่ผ่านมาเนี่ย มันเป็นเรื่องของขอความร่วมมือกันระหว่างรัฐบาลต่อรัฐบาล รัฐบาลที่แล้ว ต้องยอมรับว่าเป็นรัฐบาลที่มองผมเห็นผมเป็นศัตรู ก็เลยพยายามไปขอความร่วมมือเขาทั่วไปหมด เขาก็ไม่อยากจะมีเรื่องกับรัฐบาลในชุดนั้นเขาก็ไม่อยากไปทะเลาะด้วยเขาก็ร่วมมือเขาก็ เขาก็บอกผมว่าอย่าเพิ่งมาได้ไหมอย่าเพิ่งมาได้ไหมก็แค่นั้นเองแล้วผมที่มาประเทศที่ผมเข้าไปเนี่ยเขาก็ไม่เคยเพราะว่ามันมันไม่สามารถที่จะ จับกลุ่มหรืออะไรได้ตามสนธิสัญญาเพราะสนธิสัญญาเขายกเว้นเรื่องการเมือง นะครับอันนี้เพราะฉะนั้นเนี่ย
พันตำรวจโท Thaksin ชินวัตรเดินทางเข้าสหรัฐอเมริกาเมื่อวันที่
ไอ้ที่มา
เจ็ด สิงหาคมที่ผ่านมา ซึ่งถือเป็นครั้งแรกในรอบ หก ปี หลังจากถูกรัฐประหารเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า โดยอดีตนายกรัฐมนตรีเดินทางไปปรากฏตัวหลายแห่งทั่วสหรัฐ โดยมีรายงานว่าเป็นการเดินทางมาเพื่อพบปะกลุ่มผู้สนับสนุนชาวไทย และกลุ่มนักธุรกิจในสหรัฐ แต่ก็ถูกต่อต้านอย่างหนักจากกลุ่มชาวไทยที่ออกมาแสดงจุดยืนคัดค้านตามรัฐต่างๆพินิจการตุลาชม Voice of America ภาคภาษาไทย กรุงวอชิงตันครับ